Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News คิดบวกได้อีก ชัชชาติตอบปมถนนลูกรัง ชี้เป็นตัวนำความเจริญให้ประเทศ เผยอดีตเป็นบทเรียน คือเวลามีค่า ด้านเศรษฐายกเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้นำ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โรงแรมพูแมน คิงพาวเวอร์ รางน้ำ กรุงเทพมหานคร หนังสือพิมพ์มติชน จัดงานสัมมนา สู่โอกาสใหม่ Stronger Thailand โดยมีนายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายเศรษฐาทวีสิน ประธานอำนวยการ และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ขึ้นเวทีแลกเปลี่ยนมุมมองผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงหนึ่งนายชัชชาติได้ตอบคำถามเรื่องเสียดายโอกาสหรือไม่ในช่วงที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม โครงการรถไฟความเร็วสูง สองล้านล้านบาท เกิดสะดุดไม่สามารถดำเนินการได้ เพราะกฎหมายกู้เงินไม่ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ รวมทั้งมีกรณีดราม่าถนนลูกรังที่ตุลาการรัฐธรรมนูญระบุว่าควรให้ถนนลูกรังหมดไปก่อน ก่อนจะไปคิดเรื่องรถไฟความเร็วสูงนายชัชชาติกล่าวว่าอดีตก็คืออดีต ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้ว ขอให้มองไปยังอนาคต อดีตเป็นบทเรียน บทเรียนคือเวลามีค่า ส่วนกรณีถนนลูกรัง มองว่าเป็นตัวชี้ความเจริญประเทศ เมื่อความเจริญเข้าไป ถนนลูกรังจะไปก่อน แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นลาดยาง และเป็นคอนกรีต ถ้าประเทศไหนไม่มีถนนลูกรัง คือหยุดเจริญ มันคือตัวนำความเจริญเข้าไป แล้วมันค่อยๆเปลี่ยน ฉะนั้นจะเห็นว่าที่สหรัฐอเมริกา ถนนลูกรังจะเยอะแยะไปหมด เป็นถนนฝุ่น แล้วพอคนเยอะขึ้นมันก็เปลี่ยนไป ด้านนายเศรษฐากล่าวว่า นายชัชชาติเป็นคนคิดบวกตลอดเวลา ทำให้ตนได้ข้อคิดเยอะ ถนนลูกรังแทนที่จะเป็นประเทศด้อยพัฒนา แต่นายชัชชาติคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา ทั้งนักธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจ หรือนักการเมืองระดับประเทศ เอาไปเป็นหลักการคิดได้ แต่ตนเป็นห่วงนิดเดียวว่านายชัชชาติเป็นผู้ว่ามาด้วยคะแนนเสียงเกือบหนึ่งล้านสี่แสนเสียง ความคาดหวังสูงตามการบริหารความคาดหวังก็เป็นเรื่องความสำคัญ ท่านมีทีมงานที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว มีความสามารถเข้าถึงได้ ถ้ารู้จักการใช้เอกชนให้เป็นประโยชน์ จะเป็นกำลังขับเคลื่อน และเป็นภูมิต้านทานที่สำคัญ ถือเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผู้นำคนต่อไปของประเทศ ที่จะนำความหวังและแรงบันดาลใจมาให้เราได้ นายเศรษฐากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ